สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่าน ในคลิปนี้เราจะนำเสนอ 10 อันดับยอดเขาที่สูงที่สุดในประเทศไทย จะมีที่ใดบ้าง เชิญชมได้เลยค่ะ อันดับ 10 ดอยลังกาน้อย ครอบคลุมรอยต่อของ 3 จังหวัดคือ เชียงราย เชียงใหม่ และลำปาง มีความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางประมาณ 1,800 เมตร อันดับ 9 ยอดเขาหลวง เป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในภาคใต้ ตั้งอยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาหลวง จังหวัดนครศรีธรรมราช มีความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางประมาณ 1,835 เมตร อันดับ 8 ยอดเขาโมโกจู ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติแม่วง จังหวัดกำแพงเพชร มีความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางประมาณ 1,950 เมตร อันดับ 7 ดอยช้าง ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดัง จังหวัดเชียงใหม่ มีความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางประมาณ 1,962 เมตร อันดับ 6 ดอยภูคา ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ 8 อำเภอของจังหวัดน่าน คือ อำเภอปัว อำเภอท่าวังผา อำเภอเฉลิมพระเกียรติ อำเภอทุ่งช้าง อำเภอเชียงกลาง อำเภอสันติสุข อำเภอแม่จริม และอำเภอบ่อเกลือ มีความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางประมาณ 1,980 เมตร อันดับ 5 ดอยลังกาหลวง เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติขุนแจ ครอบคลุมบริเวณรอยต่อ 3 จังหวัดคือ เชียงราย เชียงใหม่ และลำปาง มีความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางประมาณ 2,031 เมตร อันดับ 4 ภูสอยดาว ครอบคลุมท้องที่อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ และอำเภอชาติตระการ จังหวัดพิษณุโลก มีความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางประมาณ 2,102 เมตร อันดับ 3 ดอยหลวงเชียงดาว อยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ดอยเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ มีความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางประมาณ 2,275 เมตร อันดับ 2 ดอยผ้าห่มปก หรือดอยฟ้าห่มปก เดิมอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติแม่ฝาง ซึ่งภายหลังเปลี่ยนชื่อเป็นอุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปก อยู่ในเขตอำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ มีความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางประมาณ 2,285 เมตร อันดับ 1 ดอยอินทนนท์ มีพื้นที่ครอบคลุมอยู่ในท้องที่อำเภอดอยหล่อ อำเภอจอมทอง และอำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ มีความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางประมาณ 2,565 เมตร หวังว่าทุกท่านจะชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ขอบคุณที่รับชม แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ